บ โอเคค่ะ มาแล้วเข้าโหมดของการเข้าครัวมากินอาหารในครัวกันคือเก่าจ้ะเห็นปะ มื้อนี้สาวผู้ไทยสิพากินหยังเบิ่งเด้อนี่ แกงเห็ดจ้า เห็ดเก็บมาเป็นเดือนแล้วจ้ะตั้งแต่เขาออกรอบแรก สาวผู้ไทยก็เลยจัดการเลยจ้า แกง มีน้ำยานางด้วยจ้า ใส่ข้าวเบื่อแซ่บๆนี่ เห็ดผึ้งหวานคายวน ดอกเล็กๆกระจุกกระจิกเล็กหน่อย แล้วก็ คันตารีนมา แซ่บๆนัวๆไข่ต้ม สาวผู้ไทยจะกินแค่นี้ กินกับสาวผู้ไทยเด้อถ้ากินหลายกว่านี้ แกงหลายอยู่จ้าได้ประมาณ2ถ้วยแหละ แต่กินบ่หมด <laughs> ย่านกินบ่หมด เอามากินกับเพื่อนๆพี่ๆปะ ลุยกันเลย จากการที่ไปเที่ยวมานี่คือเมนู วันแรก ตื่นขึ้นมา แกงเห็ด แซ่บๆนัวๆ อู้หอมปลาแดก หอมมาก สุดยอด น้ำปูแหมก้อย แซ่บ ใส่ข้าวเบื่อนิดๆ ข้าวเหนียวคุณ แซ่บ แซ่บเวอร์ อันนี้พริก น้ำพริก น้ำพริกถั่วจ้ะสาวผู้ไทยทำ นานแล้ว เป็นเดือนแล้วเหมือนกันใส่ตู้เย็นไว้แล้วเอามาดูซิว่ามันกินได้ไหม น่าอร่อยเลย น้ำพริกถั่ว จ้ำกินได้ แซ่บกัง มักหลายมักอีหลี เอาว่าเป็นภาษาผู้ไทยก่อนเด้อจ้ะ วันนี้มื้อนี้ขอเว้าเป็นภาษาผู้ไทย มักอีหลีแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ เพื่อนขอมากะจัดไปเดี๋ยวสิเว้าภาษาผู้ไทยคลิปนี่ แกงเห็ดจ้ะ ซื้อข้าวเบือ แล้วก็ ซื้อน้ำใบยะนาง พอดีได้น้ำใบยะนางมา1กระป๋อง แกง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วจ้า สาวผู้ไทยจะมีแค่น้ำใบยะนาง แล้วก็พริก แล้วก็ผงนัว แล้วก็รสดี แค่นี้แล้วก็น้ำปลาร้าขาดบ่ได้ แล้วก็เห็ด แล้วก็มีใบ เขาเรียกใบอะไรเลยจำชื่อไม่ได้ เอามาแทนใบอันคุณตู่เนาะบ้านสาวผู้ไทยจะฮ้องผัก นั่นแหละจะฮ้องผักคุณตู่ <laughs> มันภาษามีสุภาพกันเนาะนั่นแหละจ้ะก็คือใบแมงลักนั่นเอง เห็นเพื่อนๆลงคลิปว่าเห็ดอ้อละเห็ดอ้อละถ้าเบิ้งมื้อแลงมื้อแลงเด้อ เดี๋ยวสิไปทำธุระอยู่ท่าเรือก่อน กลับมามื้อแลงเดี๋ยวสิเลาะไปเบิ่งดูมันอ้ออีหลีอยู่บ่เห็ดฝนตกมา3 วันแล้วจ้ะเฮาไปเที่ยว3 คืนกับฝนตก3 คืนนั่นแหละจ้ะที่แองเงินโฮมที่มึงกาล่ะเบิ่งเด้อฝนตกมันสิมีเห็ดผึ้งอ้ออยู่บ่สาวผู้ไทยจะไปเลาะเบิ่งอันมื้อนี้ก็กินแกงเห็ดเก่าซะก่อนแซ่บจริงๆแล้วเป็นคนชอบเป็นคนมักกินแกงเห็ด แกงหน่อไม้แกงผลือแบบนี้จ้ะมากมักแล้วก็ซื้อข้าวเบือนำบ้านสาวผู้ไทยฮ้องข้าวเบือเนาะข้าวเบือก็คือข้าวสารเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาตำตำให้มันละเอียดละเอียดแล้วก็เอามาลงซื้อกับแกงแค่นั้นแหละเขาฮ้องบ้านสาวผู้ไทยฮ้องข้าวเบือภาษาผู้ไทยเนาะจ้ะมาอันนี้ดอกใหญ่ๆดอกเป้งๆนี่คันตาเรนเห็ดมันปูแซ่บก็ไก่ล้านคำขอบคุณทุกกำลังจือเด้อ แจ่วถั่ว แซ่บอยู่ สาวผู้ไทเอ็ดกินห่อกับปลาห่อกับเมงน่ะแม่จ๊ะห่อกับผักสลัด <laughs> มันเหลือ ก็เลยเอามากินเบิ่ง เราจะมีซื้อของตุนในตู้เย็นหลายจ้ะช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเรากะสิกลับเมืองไทยแล้วก็เลยกินเคลียร์ของเก่ากินให้มันหมดประมาณนี้จ้ะ ไข่ต้ม เอาไว้ให้คุณชาย <laughs> คุณชายเอาไว้ให้คุณชายคุณชายยังไม่หิว ไข่ต้มกับไข่ต้ม จำพริก ไข่ต้มกับแซ่บ อาหารที่เราทำเองมันก็ถูกใจเราเนาะอาหารที่เฮาเอ็ดเองมันถูกใจเฮาไง อยากกินเค็มอยากกินจืดอยากกินหวานอยากกินเผลอกะ เติมเอาเองไง ขยันทำ ถ้าบ้านสาวผู้ไทยของดุเอ็ดดุทำ ผลึกกะย่า ต้องดุ ดุภาษา ต้องดุเอ็ดดุทำ ภาษาผู้ไทยดุ แต่ภาษา ไทยกะ ขยันเอ็ดขยันทำกะขยันนะดุก็คือแปลว่าขยันนั่นแหละจ้ะ จังซี่ละจ้ะ กับข้าวแซ่บถือปะข้าวเหนียวเมิดตีบเขาห้อง น้ำส้มตำ แกงหลายอยู่จ้ะ สองถ้วยเนี้ยจ้ะ ถ้าเอาตักมาหลายก็กินไม่หมดไงจ้ะ นี่มื้อนี้กินหมด จังสี แซ่บอีหลี ยกโป้แถมก้อย ข้าวเหนียวเหลืออยู่จ้ะ <laughs> เอาไว้กินอีกตอนเย็น มันแซ่บอีหลี แซ่บหลาย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็กินแกงเห็ด แกงเห็ดใส่น้ำยานางแซ่บๆ นัวๆ เนาะ จัดเธอละเด้อคลิปนี้ คลิปกินแกงเห็ดจัดเธอละเด้อจ้า เพิ่นหมู่ว่า คือเว้าภาษาผู้ไทย จัดเธอละเด้อ เว้าเป็นภาษาผู้ไทยละเด้อ นี่ภาษาผู้ไทย สาวผู้ไทย สาวไฟ SasinaSweden สาวผู้ไทยไกรสอน ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ Hej då รักนะตัวเอง รักนะตัวเอง รักตัวเอง